จากกรีดยางแล้วมื้อนี้น้องหลิวน้องจิ๋วมานำจ้าพี่น้อง ทักทายสบายดีเด้
สวัสดีค่ะสบาย
อสบายดี ก็มาเลาะสวนแม่ป้าเนาะหา ใสใสใสลูก
นี่แม่นบอ
เอามันแม่นอยู่บ่ละลูกพุดเบิ่งดู พุ่นแม่เห็นแล้วอยู่น้ำไอ้ส่วนตีนนี่ล่ะเหยียบอยู่หัน
โอ้นี่เด้พี่น้อง
เออ
แม่น
นี่
อ๋อ
แตกแตกแบบนี้
แตกเคลือบแบบ
ลองดูดิ ลองพุดเบิ่งดู
ไม่ได้เห็นแล้ว
เอาเขาทึดทึดทึดใกล้เถอะลูกมันกระซับจนตัว
โอ้ยมันจะน้อยๆจังสิตัว
ว้ายแมงกินเบิดเลยพี่น้องเอ
แมงแม่นแมง้จ้ะพี่น้องปวกจ้ะพี่น้อง
ย อ้าวปวก <laughs>
จุ่มปวกนะพี่น้อง
โอ้ หัวใหญ่อยู่แต่ปวกกินมึงนู้นน่ะมันได้อยู่ละมาไป ค่อยไปอันนั้นเอาเออไป
ได้อยู่ได้
เดี๋ยวไปให้คุณยายคัดเลือกไปหาพุ่มใหม่ต่อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ลูก
จ้า มีอยู่ใต้
แหมนี่นะ
เห็นแล้วก็แล้ว
ถ้ามันแตกแบบนี้อีหล่าต้องขุดอยู่ไกลๆพี่ ขุดอยู่ไกลๆเบิ่งแล้วก็งัดขึ้นมามันมีบ่มีก็สิเห็น
ว้าว
เน่าหมดแล้วเป็นแมงหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่
นี่ล่ะของธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
แม่นปุ๊
มันแตกน้อยโพดมันก็บ่เอาลูก ต้องให้แตก ใหญ่ๆนี่ เอามือออก ขุดไกลๆนะแล้วก็เอามือดันขึ้นมาน้อยนึงเอา
นี่ยังดี เห็นตอนนี้เขาก็เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง
อีกซับว่ะเน่าลูก
เน่าจ้ะพี่น้องตอนถ่ายผัดเน่าพี่น้องเอ่ย ตอนมาถ่ายผัดหน่วยดีดี
พี่น้องเคยกินบ่พี่น้อง
แซ่บ
เขาเอิ้นว่า หน่ออย่างลูก
หน่อแขม
หน่อแขมอันเขาเอาไอ้
เอาไปทักก้านไม่พลอย
เขาเอาหมากมันไปทำไม้กวาดหรือว่าไปทำไม้พลอย นะพี่น้อง หน่ออ่อนๆมันกะ แกงกินได้เด้อพี่น้องเด้อบ้านที่ข่อยแกงรสชาติมันก็สิออกแบบเปรี้ยวหน่อยๆมีความส้มหน่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ พอก็สิเอาไปแกงกินง่ายมื้อนี้ตอนสวยแกงใส่กระดูกหมูอ่อนแซ่บๆพี่น้องเลย อันนี้ก็ปลูกได้พี่น้องเอ้ย คันบ่ปลูกก็สิบ่ได้แบบนี้ ธรรมชาติอยู่แต่เฮาก็เอามาปลูกมาดูแลเอา ก็ไว้กิน นานๆกินเทื่อนึงก็แซ่บเนาะน้องจิ๋วเนาะ มีรสชาติแบบส้มๆหรือเปรี้ยวๆหน่อยๆพี่น้อง ใส่น้องจิ๋วว้าว
เราจะเอายอดเก่าก่อนนี่แห้งแซ่บยอดอ่อนแห้งแซ่บจ้ะพี่น้อง
เออ
ยอดอ่อนมันก็สิหักง่ายฮอดยอดแก่มันก็สิหยาบ
หยาบหยาบ ป้าก่อนนี่แห้งหน่อใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่
ฮัก
โอ้น้องหลิวอยากฮักให้เบิ่งว่าซั่นอ้า
ทอดมันจ้า
ว้าว ว้าว หน่อแขมหรือว่าหน่อไม้กวาด ที่เขาเจ้าเอาดอกแก่มันไปเฮ็ดไม้กวาดนะพี่น้อง ที่เจ้าเคยกินบ่พี่น้อง โอ้ยมึงเสียงบาดฮัก
ฟังเสียง
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แควกแควก แม่ฮักคือบ่แควกวะ นี่ นี่
ทำไม่บอกล่ะ
ว้าว ว้าว ว้าว
มันหลายอีหลีจ้า
หลายอีหลีกอนี่ผัดหน่อใหญ่น้ำพี่น้องเอ้ยป้า ตอนนี้เขาก็สิมาเอามากล้วยน้องหลิวน้องจิ๋วบอกอยากกินทอดกล้วยพี่น้องเอ้ยแบ่งเอาก่อน ขโมยกล้วยแม่ป้าก่อน เอาไปทอดเขาสิเอาไป เอาหวีเดียวหรือสองลูก
สอง
เอาสองเลยบ่
รักเขาก็ยังเอาหลายอยู่เนาะรักยังป้าคนงาม
ลาบกล้วยแม่ป้าพี่น้องเอ้ยเอาไปสองหวีน้องหลิวสิไปทอดทำกล้วยสาบจ้าพี่น้องเอ้ยโอเค